สวัสดีครับ บูมเมอแรงจันทบุรีครับวันนี้ก็ จะมา ฉลอง ครบ ยอดวิวนะครับ 8,000 วิวนะครับของ ที่สอนทำบูมเมอแรง จากกระดาษในวันฝนตกนะครับอันนี้ก็คือแบบนะครับ แบบตัวนี้นะครับ ก็จะมา แจกนะครับ แจกบูมเมอแรง ฉลองครบยอดวิวนะครับ 8,000 วิวในคลิปเดียวนะ ในคลิปเดียว แล้วก็ผู้ติดตาม ในช่อง YouTube ตอนนี้ก็139 คนนะครับก็ขอขอบคุณนะสำหรับ ผู้ติดตามแล้วก็ผู้ที่ได้รับชมในการ ทำบูมเมอแรง และอะไรหลายอย่างในช่องนะครับผม วันนี้ก็จะมาแจกนะครับบูมเมอแรงนะครับผม ลาย Limited Edition นะครับผม นี่นะครับ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4นะครับผมก็จะแจก4ท่านนะครับผม สำหรับท่านที่อยากได้บูมเมอแรงนะครับผม นะครับ ฉลองครบยอดวิวนะครับผม 8,000 วิว นะครับผม ขอขอบคุณมากเลยนะครับ จะแจกนะครับ4ตัวครับบูมเมอแรง indoor นะครับผม นี่อันนี้ต้นแบบต้นฉบับนะครับอันนี้ทำจาก วัสดุพลาสติก ABS ตัวนี้ทำจาก พลาสติกนะครับผมเหมือนตัวนี้ครับผม พลาสติกแฟ้มใส่เอกสารนะครับผมแจก นะครับ4ตัวครับลาย Limited Edition เลยนะครับไม่เหมือนใครนะครับสะบัดสีครับทำสีขาวแล้วก็สะบัดสีใส่นะครับ ก็4แจก4ท่านนะครับผม สำหรับท่านที่ อยากได้เอาไว้ไปเล่นหรืออะไรเงี้ยคือ4ตัวที่ผมทดลองแล้วนะทดลองปลาแล้วโอเคก่อนทำสี ก็ให้พิมพ์ในคอมเมนต์นะครับผม ใน ช่องแสดงความคิดเห็นใน YouTube นะครับว่า อยากได้หรือว่า พิมพ์มาว่าอยากได้บูม ขอรับบูมเมอแรงนะครับผมแล้วเดี๋ยว ประมาณ ใกล้ๆสิ้นเดือนผมจะมาไลฟ์สดในช่อง YouTube จับฉลากนะครับผม4ท่านนะครับผม โอเคนะครับ แจกบูมเมอแรง4ตัว นะครับผมฉลองครบยอดวิวนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ พิมพ์ ว่าขอรับบูมเมอแรงนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะ มาจับฉลากไลฟ์สดให้นะครับผม ประมาณ ก่อนสิ้นเดือนนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้นะ จะส่งให้ฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ฟรีนะครับบูมเมอแรงพลาสติก indoor นะครับ ส่งแบบนี้นะครับผม โอเค ก็ ขอขอบคุณนะครับ ท่านใดไม่อยาก รอก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับผม ตัวนี้ครับไอแลนเนอร์ นะครับ ตัวนี้วงบิน สวยงาม แล้วก็มีแบบ พุซซี่ นะครับผม แล้วก็มีตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับผมที่วงบินสวยๆนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ สำหรับท่านที่ติดตามอยู่แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม บูมเมอแรงจันทบุรีแจกฟรีครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ